iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น ดับเบิลยู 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 ดอท ไอสตีม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
Darkzone นี่ทีเด็ดละ
เด็ดของจริงเลย
อื้อหือหือสีส้มๆเหลืองๆนี่คืออะไรวะ
ส้มน่าจะเป็นของเรามั้ง
หืมหืมสนั่น
สนั่นลั่นทุ่งไหมจ้า
นู่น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 ไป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 ต้องมากันเยอะๆถึงจะยิงได้
อืม ลุมกันยิง ลุมกันฆ่า
ไม่งั้นนูบ
แลนด์มาร์ค
มีไว้ทำอะไรวะเฮ้ยสนั่นสนั่น
โอ้โห สนั่นชิบหาย
เฮ้ยมันยิงอะไรวะนะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ แดมเด็
ข้างบน ข้างบนนี่ว่า
ตกใจหมด
就看到几个联机的，一直都是这几个人。
โอ้โหเจ้าเต้า
<laughs> กดพูดในเกมไม่
เฮ้ย enemy detected
เป็น ไอ้เหี้ยกดยิงผิด ยิงพลาด นั่นแหละ
哎呦我靠，他们在
เยอะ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 เกาะหนาเกาะหนา
sniper คนหนึ่งนะ
sniper sniper แล้วมาเกาะกลุ่มไปตรงนี้วะเนี่ย
รู้ยังว่าทำไมมันถึง dark
啊，要挂要挂，
โอ้
อ้อมขึ้นสิครับสมองบุกไปตรงตรงข้างหน้า อ้อมขึ้นดีกว่า นี่แหละงานถนัด
地图上看得到吗？啊，看到了看到了，反正死到全两个了。
อืมอืมอืมจุกเลย ทีนึงจุกเลย
เฮ้ยสไนนี่หว่า
นี่แน่ เรียบร้อย
กินก่อน
นู่นนู่นตัวหนึ่งตัวหนึ่งไม่หกไม่หก
哎我去，对不起了，不知道什么东西把我炸了。
玩家的好像是。
ลงสูงแม่งมีขาหักด้วย
反正我是说的，我冲一波。
เยี่ยมยอด
มาอีก
哎，我看到两个红名，打红名吧。
คนจีนป่ะนะคุยกับกูอยู่เนี่ย
那
ไม่รู้
มันจะมีฮอมารับพวกคาโก้อยู่พวกเนี้ย
ชอบค้างอ่ะ
อืม ไปไหนต่อ
น่ะค้างอีกอะ แมนฮันว่ะ
อีกแปดสิบเมตร
ล่า หายไปไหนวะ
อ๋อ นี่ไงผมผมได้คาโก้มาแล้ว ต้องเอาไปให้ฮอ
ฮะ
เห็นปะเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยเหลืองๆเนี่ย
ได้ ได้ครับเออเอามาไงวะ
ไม่รู้เก็บมั่วๆมาได้เฉย ล่าล่าก่อนล่าก่อน แม่งค้างๆไงไม่รู้
ระวังนะระวังนะมีมี player ที่เป็นตัวโกงนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปืนแม่งโคตรดีเลยจริงจัง
กูแก๊งตำรวจด้วยเฮ้ย
ยังจะมาเก็บของอีกชิบหายชีวิตกูนี่ เฮ้ยมันมัน drop มัน drop ลงแล้วลงแล้วตาย
嗯，
ล่าทั้งเมืองล่ามึงคนเดียวอะเอาไงอะ
มันแย่งกันรูทอะ
这没干。
<laughs> ทั้งเมืองล่ามันคนเดียว
อืม
ทำกันใหญ่ใจต้องนิ่งเอ้ยมันยิงเพื่อนมันเว้ย
ใครใครบังอาจมาชั่ววะเนี่ย
โอ้ตำรวจด้วยแก๊งตำรวจ
แหม เออสัตว์โอ้นี่ก็ช่วยอีกนี่ก็ช่วยอีกชิบหาย
โอ้ โอ้ไม่ชัวร์กันเต็มเลย
ตายมึงตาย
<laughs> โคตรโหด โคตรโหดอะ
ของเต็มแม่งเอ้ย
Gotcha, boys. <laughs> โหดสัตว์อะ
<laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ Dark Zone
What'd you get that's nice?
เอ้ยอ๋อเราต้องไปนี่เดี๋ยว นะ
Who's got some stuff?
เห็นที่ไอ้ตรงที่เป็นลูกศรขึ้นปะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวนำไป
ผมไม่เห็นว่ามันหายละ
Stuff there, boy?
นี่เดี๋ยวนำไป
ไปไป
ช้าก่อนเมื่อกี้กูเห็นสีแดง พยายามวิ่งแตกตัวกับพวกมันดีกว่า เดี๋ยวไม่งั้นจะซวยเอานะ
อืม ไปแล้วตามหมอ
ตามเรามาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เฮ้ย เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ
ของเต็มกระเป๋าไม่น่าเชื่อเรื่อง ได้ตังค์
มานี่มานี่เร็วๆเฟส
เฮ้ยยังได้ first aid kit ไปนึงไปนึง เออ
ระวังมันมีคนมาแย่งนะ
รู้แล้วกำลังมาอยู่ ตรงเนี้ยเหรอ เฮ้ยมีตัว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 
ปัง
หัวกะโหลกใครวะ
หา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 
หนึ่งนาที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  มีตัวมีตัว แต่อยู่นิ่งอ่ะ
อยู่บนคน
อ๋อเนี่ย Dark Zone ของจริง
ใช่เหรอไม่ใช่ตรงที่เราตายเหรอวะ
เป็นหัวกะโหลกขึ้นอยู่เนี่ย
เออตรงที่เราตาย
เห็นปะ อ๋อ
คือตรงที่เราตาย
ใจหมด ห้าสิบสองวิ
ใครใครนอกเรื่องนี้กูยิงทิ้งนะ
เดี๋ยวส่งของเสร็จก็ตัดคลิปเลยแล้วกัน
โอเค ได้ของคือการไปฆ่าผู้เล่นหรือว่า เอ ไอ มา
อืมน่าจะเอไอ
แล้วเราก็เรียก อืม
อยู่ที่ว่าเราเห็นกับตัวไหม ถ้าคนแม่ง <laughs> ไอ้นี่
ระวังไอ้เหี้ยนี่ให้ดีๆนะ
ไอ้นี่นาคาไอ้นี่นาคา
<laughs> ระวังระวังให้ดีๆนะ
เออเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ กูมา
กูสองคนนะเฮ้ย
กูมาสองคนนะจ๊ะ
<laughs>
อย่ากูเก่งกูเก่งกับพวกเก่งคนเดียวไอ้สัส
มาละระวังพอถึงมันอาจจะยิงเราแล้วแย่งของเราไปนี่
ไม่ไว้ใจใครตอนเนี้ย Dark Zone นะพูดจริง
เฟสเฟสเอาของไปไว้ก่อน
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
เน็บเน็บไป
อย่ามีลูกซองนะอย่านะ
ตัวร้ายสองตัว ตัวร้ายสองตัว
จะบวกเหรอ
รอฮอไปก่อน
อือหือของได้อย่างเยอะ
ได้ของ
ไป
มาแล้วมาแล้วตัวร้ายมาแล้ว
กลับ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 โอ้ยเจ็ดเจ็ด
ยิงตัวร้ายก่อนยิงตัวร้ายก่อน
ไปดิ
เร็วเหรอ
แก๊งตำรวจไอ้สัสต้องเล่นพวกหาพวกก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บร้องลั่น
ไปแล้วไปแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วหนีไปไกลแล้ว
ไม่ไกลหรอก
หมดแล้วมั้งหมดหรือยัง โซนนี้มีใครปะเนี่ย ไม่มีใครนะ
ฟิลเตอร์มันบอก require filter เนี่ย ตรงนู้นตรงนู้นหลังไวๆ เสียงนี่มา
มาแต่ไกลใช่ไหม โอเคของไม่เต็ม
ทำไมมีเสียงวะ เลยตรงนี้โซน hard ละ
โซน hard เลยเหรอ hard ที่เกาะหนานะเว้ยพี่ โอ้สนานสนาน hard สนานโอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้สนั่นค้างด้วยค้างด้วย
แหลก
โอ้
ไม่รู้เก็บของก่อน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตัว
โหนี่ไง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 สแกนแป๊บ
โอ้โหแล้วมันกระตุกกระตุก
เคลียร์หนึ่งเคลียร์หนึ่ง เวลแปดเวลแปดเวลแปดด้วยเวลแปดด้วย
โอ้
ระวังระวังระวัง
ทำไมมันค้างบ่อยอย่างวะ เป็นปะเฟส
เบต้า ไม่ผมไม่เป็นเท่าไหร่ นึกภาพมันคือเบต้า
โอ้ค้างอย่างบ่อย
ในด้านในบ้านในบ้านในบ้านโอ้โหแม่งยิงแรงแม่งยิงแรง มึง มึงโดนไปหนึ่งนิดนึง โอ้ยติดติดเสา
เกาะหนาสัตว์อะ
ใช่ไงฮาร์ดเกาะหนา
แล้วทำไมแล้วทำไมกูกระตุก ทำไมกูกระตุก
รอฮิวแป๊บฮิวแป๊บ น่าจะตาย
โอ้กระตุกโคตร
กระตุกเหรอ
อืม ทำอะไรไม่ได้เลย
กินเฟรมเฮ้ยได้ของมาแล้ว
กูได้ได้มานานแล้วของ
กลับเลยไหมกลับไปเอาของกลับไปนั่นไหม
ได้
มีฮอมาอีกนิดหน่อยนี่นี่นี่
ใครไม่รู้เรียก
เออ
กินจากพวกแม่งก่อนแล้วกัน
ตอนแรกกาตัดประมาณตอนยี่สิบนาที
นาทีกว่า
ตอนนี้แม่ง
โอ้ยเหมือนภาพมัน render ไม่ทันว่ะเฟสแป๊บนึงนะ
เกือบสี่สิบนาทีแล้ว โอเค ได้ไหมได้ไหม
เปลี่ยนโซนเนี่ย ได้ละได้ละเดี๋ยวพอโอ้กระตุกอีกแล้ว ภาพ render ไม่ทัน
ดูฉากตรงนี้ดิพี่แม่ง อย่ากูมาเป็นกูมาดีนะเฮ้ย มาดีนะจ๊ะ
แต่มีตัวร้ายอ่ะ
อืม
กระตุกเรื่อยๆเลยอ่ะ
ตอนนี้ดูฉากดิพี่
It's the Lion King. Tamba, Talimba, ba.
มันพูดในเกมไงวะ
เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ
sniper ด้วย มาได้จังได ไอ้ยมันคือมันยิงมึงอยู่เพื่อนมึงเห็นปะน่ะ เอาตายตายมึงก็ตาย
Commencing extraction.
มาไอไอมันเรื่อยๆเลยอะ
เว็บเว็บอะมาเป็นเว็บเว็บอะแล้วกูก็กระตุกมากด้วย
ชิบหายแล้วตอนมอกระตุก เก็บของแป๊บ อืม
รูท รูทของก่อน
อันออกจาก Dark Zone เหรอพี่กระตุกอะกลับเป็น safe zone ดีกว่า ไปกลับกลับกลับ ได้กระเป๋าใหม่เยส
เย้ได้ปืน ปืนอย่างเยอะ
โอ้หล่อเลย
Cargo secured.
ไม่ได้แค่กระเป๋าวะ
Extraction complete.
กลับออก Dark Zone ดีกว่า
มันกระตุกละ
อืม
checkpoint นี่คืออะไรวะ
ทางออกไง มานี่มานี่เออ
ใช่เหรอ นำไปเลยนำไปเลย เอ๊ะมัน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 กระตุกแปลกๆว่ะ
ตรงนี้แม่งน่ากลัววะ เหมือน Silent
หรือว่าหมอกลง
หมอกลงไง detail มันเยอะเหมือน Silent Hill เลยตรงเนี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเหมือน Silent Hill เอ้ย what the fuck the fuck
ไม่มีอะไรไม่มี อะไร
the fuck the fuck ไม่รู้กูวิ่งออกอะไรสัตว์ Dark Zone
ดูวิ่งวิ่งก่อน ออกก่อนโอ้เสียง
โอเคเวลเวลหกไม่เอาละ ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมแค่จะผมแค่เป็นเสี่ยวมาซื้อเหนียวให้แม่ กลับกลับ
โอ้ย กระตุกแบบวิ่งเลยอ่ะ
ออกไงวะเอาชิบหายนี่ไง นี่
ออกได้ปะ
ต้องได้ดิ
เฮ้ยเออเจอแล้ว เอออย่ากระตุกนักสิวะ
เอ้ย อะไรกระตุกวะ
แล้วเป็นว่าเวลาเล่นเล่นอยู่แล้วมันกระตุกแบบค้างไปพักหนึ่งอะ
อ้าวตาหมอไม่ใช่ทางออกนี่ว่ะ
ยังไม่ ยังไม่เคยเป็นนะ
ทางออกทางออก
เล่นถึงไหนกันแล้วไม่โลนเลย
อ้าวเหี้ย checkpoint นี่หว่า
ลุย Dark Zone
โอ
ตรงนี้แค่ checkpoint เฉย
้
เอาไว้ restock ของอะไรพวกนี้
กูกลับนี่ดีกว่ากลับบ้าน restock ของนี่ว่ะ
warp ได้ปะ
stock full สัตว์ ไปนะดู warp ก่อน เล่นกับตาหมอต่อแล้วกัน
เอสมี เอ เค ด้วย
Fast travel ไม่ได้เฉย
อ้าวต้องออกจาก Dark Zone เอง
นอน เอามานอน
Biohazard warning. Entering contaminated.
คลิปปลาไปเกือบ
Transmissions jammed.
สี่สิบนาที
Proximity coverage only. Backup activated. System rebooted. Warning, now entering dark zone.
หมอกหมอกลงทีนี่จบเลยว่ะ
นี่ อันตราย อันตราย อันตราย
เนี่ยเราต้องมามาเอาของในพวกโซนสารเคมีตรงเนี้ย
อ๋อ เอาอีกเหรอ
Warning, now entering a contaminated area.
ไม่มีอ่ะ
Now leaving the contaminated area.
大可
กระตุกปะเพชรหายยัง
ผมไม่กระตุกนะ
人过，快过！
โอ้นี่โอ้เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
เอ้า คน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 
我操！
โอ้
我干不过对面。
ดีนะกูวาร์ป
มึงจะทำกูทำอะไรกูครับฮะ ทำอะไรกูฮะ
ทำไมมันกระตุกกระตุกกูทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ทำอะไรกูฮะ
ทำอะไรไม่ได้เลยกระตุกกระตุกสัสสัส
กระตุกเหรอ ชิบหายตามหมอกูกระตุก
เออค้างกระตุกค้างกระตุกค้างอย่างเดียวเลย
แท็บออกแท็บเข้าใหม่อ่ะ
แท็บออกแล้วเข้าใหม่
เออ
โอ้เฮือตายแม่งไม่ได้ปั๊ม
แท็บออก แล้วก็เข้าใหม่ ดูที่หายปะวะ
แหมจะฆ่ากู
ไม่หายวะแล้ว ผมต้องออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ ดีนะตายใน Dark Zone แล้วของไม่ตก ดีแค่ไหนแล้ว
ตกนี่ก็เซ็งมาทำตามกัน แต่คนจีนมันร้ายเนี่ย
ลองวิ่งวิ่งเห็นแล้วแหละแต่กูไม่ยิงไง กูเห็นมันแอบแล้วแหละ
เออ
งั้นเจอเจอหน้าต้องยิงละ
หาทางออกไม่เจอว่ะ
เอา mark map เอาดิ
mark map เอาเด้
มาก็เนี่ย แม่งต้องไปเจอดงอีก
โอ้ไอเฟสเอ้ย
ต้องไปเจอดงนั่นอีกอะไอ้ดงกุนจีนอีก นี่ไงเจอแล้ว
นี่ เนี่ยทางออกเนี่ย checkpoint checkpoint ด้านหลังอะทางออก
เย่กลับสู่ภาพปกติ อัพคลินิกแป๊บ ไงเบียร์เมื่อวานถึงตีอะไรวะเมื่อคืนน่ะ ได้ถึงตีอะไร
ฮะ
เมื่อคืน
ตี ตีสี่กับตีห้า
โอ้โห ขยันเนาะ
ไม่ได้เล่นทำอย่างอื่นตัดต่อคลิปอัพคลิป เลิกเลิกพร้อมกันนั่นแหละเมื่อวาน
รู้แล้วเว้ยแล้วเบียร์ว่าจะหานั่นมาจากไหนไอ้พวกพยาบาลอัพอัพคลินิกอะ
มันมันอัพได้กี่อันนะกูอัพได้สองอันเอง
สองอันเหมือนกันมันต้องทำภารกิจสำเร็จเว้ยถึงจะให้มาเป็นแต้ม แต้มสีเขียวจะเก็บของไม่ไม่มีประโยชน์เลยถ้าเก็บของอ่ะ
เออ อ๋อ โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ไปไล่เก็บของกันไอ้บ้า
อืม
ใครจะไปรู้
<laughs> ก็เห็นมันขึ้นสีเขียวเนาะหรือว่าเก็บของ
เออ
วิ่งแป๊บ สภาพ Dark Zone กับสภาพด้านนอกที่แม่งต่างกันชิบหาย
แม่งเมืองเดียวกันหรือเปล่าวะกูยังสงสัยอยู่เลย
เออเหมือนมันแยกโซนไปเลย
เวลอะไรกันแล้ววะ
เวลเจ็ดจะแปด
อย่างเร็ว
หก หกจะเจ็ด
มึงต้องเล่นภารกิจนั่นซ้ำๆอ่ะแต้มมันจะขึ้น หรือไม่ก็ไปเล่น Dark Zone อ่ะแต้มจะขึ้นไวมากกว่านั่งค่ายไอตามรอบเมือง
เล่นด้วย
เล่นกับตาหมอก่อนแล้วกันต่อแล้วกันเดี๋ยวกูไปพักแล้วเฮ้ยตาหมอ โจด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 โอ้โหโอ้โหโจดผม
เฮ้ยโจทย์ว่ะเฮ้ยรอด้ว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 ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วกูว่าคลิปนี้แม่งห้าสิบนาทีแน่นอนยาว
โจทย์
ตัดแม่ง
<laughs> you know
สอง part แม่งเลยสัตว์ เดี๋ยวเราใครเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดเลยเห
what that what that that ยิงก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ
รอ
เฮ้ยแก๊งไม้เบสบอล
ไม่เอาเอาไม้บอลมาสู้ปืนมึงคิดได้ยังไง
เอ ไอ you know
โอ้โหจะมาเท่ๆซะหน่อยตาหมอ นี่สองอาตายไง First Aid Kit ต้องการพอดี ยิงหนู ยิงหนู <laughs> ไป
ตรงนี้มีของแป๊บนึง
หมูเล่นฮักกับแรบเบียร์จำได้ไหมแกงมาเป็นบอลนะ
อัน
อืม
แม่งยังเถื่อนนะ เถื่อนกว่า normal อีกไอ้สัส
ยิงแบบหมดแม็กแล้วมันยังวิ่งฝ่ากระสุนเข้ามาตีเราได้
เนี่ยแหละ เราเรียกว่าเด็กแก๊ง
นี่แหละเอ็ม
อย่
ถ้าจะเล่นต้อง
เอ็มโอ
าประตู
มีสองสอง squad นะเว้ยกูว่า squad หนึ่งได้แค่สี่คนเอง
แกร็บ แกร็บ เดี๋ยวเมื่อกี้ driver driver NVIDIA เหมือนอัปเดตใหม่
เออผมอัปเดต driver ใหม่อัปเดตให้มันแบบรองรับ beta เกมเนี้ย
ดีขึ้นปะ
ก็ดีนะ ก็ไม่กระตุกอะเข้า Dark Zone เมื่อกี้ไม่กระตุกอะไม่กระตุกเลย
ไม่กระตุกอ่ะ ไม่กระตุกเลย
อาจจะมีหน่วงๆนิดนึงว่าอาจจะเป็นแรงการ์ดจอไม่ค่อยไหว
นี่ นี่ลงเกมเสร็จ
ไอ้เหี้ย server error
หลุดเฉย
หลุด
เป็นเหมือนกันใช่ไหม
หลุด
ว่าแล้วทำไมเข้าไม่ได้
หลุด พอครับตัด
เรียบร้อย
ตัดคลิปแค่นี้ครับพอครับ
เรียบร้อย